ครับผม สวัสดีครับ อ่า คุณพี่ทั้งหลายนะครับ แล้วก็เพื่อนๆสหายผู้นิยมและสะสมพระสมเด็จทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับก็ขอนำเสนอพระสมเด็จวัดระฆังสักองค์หนึ่งนะครับผม คือปกตินะฮะที่ผมเคยอ่านนะครับ แล้วก็เคยเห็นนะครับ ก็เขาก็จะมีการ อ่า ชี้ อ่า ชี้กันให้ดูนะครับว่า พระสมเด็จองค์หลักล้านเนี่ยครับ เขาจะมีจุดจ่ายตังค์ใช่ไหมครับผม แต่ของผมนะฮะเขาเรียกว่าจุดเสียเงินนะครับ <laughs> ก็คือ ก็คืออาจจะเป็นจุดที่ ที่ผมไว้ใช้พิจารณาเพื่อหาพระสมเด็จที่ผม ที่ผมชอบนะครับ แล้วก็อยู่ในกำลังทรัพย์ที่ผมสามารถที่จะหาได้นะครับ แล้วก็จากข้อมูลจากตำราอะไรพวกนี้ แล้วก็เคยอ่านมาอะไรมา ก็ถือว่าเป็นการ เขาเรียกว่านะ เป็นการอะไรนะ ลงเวิร์กช็อปใช่ไหมอ่า หรือว่าลงภาคสนามนะฮะ ก็ได้เป็นจุดเสียตังค์มานะครับ ซึ่ง อ่า จุดจ่ายตังค์กับจุดเสียตังค์นี่มันน่าจะต่างกันตรงที่ว่า ถ้าจุดจ่ายตังค์นะครับ ของเซียนเนี่ย ก็คือพอเขาเห็นปุ๊บเขาชอบตามที่ อ่า ที่เขากำหนดมานะครับ เขาอาจจะขายได้เป็น เป็นหลายล้านนะฮะ เป็นเลขเจ็ดหลักแปดหลักเก้าหลักอะไรพวกนี้นะครับ แต่จุดเสียตังค์ของผมนะครับ อันนี้ก็มันจะเป็นจุดที่เราชอบคนเดียวซะด้วยสิ <laughs> ก็คืออาจจะทำให้เราเนี่ย คือไอ้เรื่องขายพระเนี่ยอาจจะไม่อาจจะขายไม่ค่อยได้หรืออาจจะขายได้แต่ไม่ได้ราคากันเป็นแสนเป็นล้านในพวกนี้นะอ่าแต่ว่าที่แน่ๆนะครับ ถ้าเรามีพระที่ตรงกับจุดเสียตังค์เราเท่าไหร่นะครับ เมื่อนั้นนะครับ ผมเราอาจจะได้พระมาเยอะนะครับ ซึ่ง ซึ่งก็โชคดีอย่างหนึ่งคือไอ้จุดที่ผมเป็นจุดเสียตังค์ของผมเนี่ย ก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะฮะ ก็มีบ้างแต่อาจจะไม่ได้เท่ากับ อ่าของที่เป็นของอ่าสมเด็จองค์ครูนะครับ ของเซียนทั้งหลายแหล่อ่าของเซียนทั้งหลายแหล่นะครับ ผม ก็วันนี้นะครับก็จะมาให้ดูกันบ้างครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับ อ่าดูจากตรงนี้นะครับ พระสมเด็จองค์นี้นี่ ดูนะครับเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ ผม อืม เริ่มแรกที่ผมจะจับก่อนก่อนก่อนเลยนะครับ ก็คือว่า อ่า แม่พิมพ์นะครับ องค์นี้ก็คือเป็นแม่พิมพ์ที่ค่อนข้างสวย ซึ่งผมก็ชอบอยู่นะครับ อ่า บางตำราหรืออาจารย์บางท่านก็ว่ากันว่าเป็น อ่า เป็นการย่อมาจากพระพุทธรูปเนาะ อ่า พระพุทธรูปยุคสุโขทัยนะฮะ นะครับ ซึ่งองค์นี้ก็คือเข้าหลัก อ่า เข้าหลักเกณฑ์อยู่หลายอย่าง อยู่ในหนังสือของอาจารย์ อ่า เตียประวายนะครับผม นะครับ ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์ทรงอกตรงส่วนนี้เป็นอกผายนะฮะ เห็นไหมฮะ อ่า หน้าอกจะค่อนข้าง อ่า นูนขึ้นมานิดนึง แล้วก็เอวก็จะอ่อนนะฮะ แล้วก็มีการบานออกมาตรงสะโพกนี้มาอีกนิดนึงนะครับผม แล้วก็อีกจุดต่อไปนะครับ ที่ ที่เป็นสมเด็จอ่าที่เป็นสมเด็จนะครับที่ว่า ลักษณะพิมพ์ทรงสุโขทัยนะครับก็คือค่อนข้างสูงเพียวชะลูดนะฮะเห็นไหมฮะ คือจะไม่เหมือน พระของอ่า ยุคเชียงแสนหรือว่ายุค ยุคอะไรนะ อ่ามียุคเชียงแสนแล้วก็มียุคอู่ทองเนาะอ่าอะไรประมาณนี้ซึ่ง ถ้าเกิดว่าเป็นของยุคสุโขทัยเนี่ยจะค่อนข้างที่จะโปร่งสูงนะครับ เห็นไหมฮะ ลักษณะแบบนี้นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมเป็นจุดจ่ายตังค์นะก็คือ นี่ฮะ เส้นคมขวานนะครับ เนี่ยเส้นคมขวานเนี่ยจะลักษณะเส้นเรียวแล้วก็ จะไม่ตรงทื่อๆนะครับดูดีๆจะ มีความรู้สึกว่าอ่าอ่อนช้อยนะครับ อ่า อาจจะเป็นเพราะว่าพระ เป็นเนื้อปูนผสมผงนะฮะ ก็คือจะมีการแบบว่าสึกกร่อนอะไรตามสภาพนะครับ อยู่ระดับหนึ่งนะครับทำให้ดูเส้นเนี่ยจะไม่ตรงขึงเปี้ยนะฮะ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับลักษณะของคมขวานฐานสิงห์เนี่ยเป็นยังไงอันนี้ เป็นจุดเสียตังค์ผมนะฮะจุดที่สองนะครับ นี่ฮะ ถ้าเกิดว่าส่องตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เส้นตรงเนี้ยจะเป็น จะเป็นเส้นทิวยาวใช่ป่ะแล้วก็จะมีการไล่ระดับ จากตรงนี้เห็นไหมฮะดูจากขอบเนี้ย เฉียงลงมานะครับแล้วก็เกินไปกับซุ้ม ซุ้มฝาผนังนะฮะอ่าซุ้มผนังไอ้เขาเรียกว่าไงนะ อ่าติดกับผนังของพื้น เอ้ยติดกับพื้นผนังของพระสมเด็จนะฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยก็จะเกินหายไปเลยเพราะฉะนั้นเวลาเรามองคร่าวๆเนี่ยเราจะเหมือนกับว่ามองเห็นไอ้ตรงเส้นเนี่ยมันเป็นเส้นกลางใช่ป่ะแต่ถ้ามองดีก็คือมันก็จะมีการสโลปลงมา แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดเสียตังค์นะฮะอันนี้ เอ่อผู้ที่ทำพระปลอมขึ้นมาอย่าทำกันเยอะนะฮะเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะเดือดร้อนกระเป๋าตังค์นะฮะ นี่ฮะตรงส่วนที่เป็น เห็นไหมฮะ ขอบของตรงเส้นเนี้ยจะมีลักษณะคล้าย ขาโต๊ะนะครับ อ่าขาสิงขาโต๊ะนะฮะหัวโต๊ะหมู่บูชาครับเห็นไหมฮะ เขาพยายามทำให้เหมือนที่สุดฮะตรงจุดเนี้ยแต่ก็ไม่ได้ว่า อ่าทื่อๆนะฮะด้านๆเนี่ยจะมีความอ่อนช้อย เห็นไหมฮะถ้ามองตรงนี้ก็จะเห็นลักษณะเหมือนกับว่ามีความคมชัดอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ฐานสิงห์นี่เหมือนกันครับผมเห็นไหมฮะ เนี่ยตรงตำแหน่งขาโต๊ะแล้วก็ ตรงมุมเนี่ยจะเป็นลักษณะเห็นไหมฮะมุมของขาโต๊ะจะมีขึ้นมา จึ๊กๆหน่อยฮะเป็นรูปเหมือนกับหัวนกเห็นไหมฮะ นี่ก็เป็นจุด เสียตังค์นี่ฮะ แล้วก็ อีกอันนึงที่พิจารณาที่ทำให้ โดนพระองค์นี้นะครับก็คือเหมือนกับว่าเออทำให้ผมอ่ะต้องไปเช่ามานะครับ ก็คือตรงนี้ผม ตรงพระบาทตรงนี้ฮะ เห็นไหมผมพยายามซูม เห็นไหมฮะ จริงๆครับ อ่า เห็นไหมฮะ มันจะเป็นแยกออกมาชัดเจนนะฮะ ว่าเป็นพระบาทที่เรียวนะฮะ ตรงขาเนี่ย ส่วนแข้งเนี่ยเรียวแล้วก็ติดกับ อยู่ชิดติดกับหัวเข่าด้านนี้เห็นไหมฮะ แต่ว่าจะมีระยะอยู่ เนี่ย ตรงระยะตรงนี้นะฮะ อ่า แล้วก็เส้นจีวรของของท่านเห็นไหมฮะ จะเรียวแล้วก็มีลักษณะ อ่า ปัจจวัตติดกับตรงหน้าแข้งเห็นไหมฮะ อันนี้ก็ว่าเออฝีมือของเขานี่ดีจริงๆฮะ คือถ้าเป็นพระปลอมนี่ก็ต้องยอมรับฮะ แต่แต่ว่าอย่างที่บอกไงว่า ยอมยอมเสียเงินให้พระปลอมนะฮะ สมมตินะว่าเออสักร้อยสองร้อยถือว่าเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกหลานของคนทำพระปลอม แต่พวกนั้นถ้าเกิดว่าเขาขายกัน กันเท่าไหร่อ่ะ มันจะคุ้มไหมนี่ก็แล้วแต่ความคิดของคนนะฮะ หรือว่า อ่า อย่างคนที่มาขายต่อผมเนี่ย อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าขาย ขายยังไงกี่องค์ถึงจะรวยนี่ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ผมก็เช่ามาองค์เดียวนะครับผม อ่า นี่นะครับ ก็บอกว่าเออถ้าทำปลอมขนาดนี้แล้วขายอย่างนี้ผมก็ว่าก็ยากอยู่นะ แต่ผมก็ไม่กล้าท้าทายนะ เพราะว่าอย่างที่บอกเราเนี่ยไม่รู้เลยนะครับ ว่าวันวันหนึ่งเนี่ยมีคนทำพระปลอมมากี่แบบกี่องค์นะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าเอาแบบตามที่ทางสายกลางเนี่ยครับผม เจอองค์ไหนแล้วเราส่องแล้วเราชอบเนี่ย เราก็เช่ามาแค่นั้นพอไม่ต้องไปเอาแบบเป็นร้อยองค์พันองค์อะไรใช่ไหมฮะ อย่างเงี้ย ถ้าผมไปเจออีกทีนึงเนี่ย ถ้าผมแบบเฮ้ยทำไมมีเป็นเข่งวะ อันนั้นน่ะแสดงว่าโดนปลอมนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยยังไม่โดนว่ะมันก็เฮ้ยพิมพ์คล้ายๆแต่ว่าดูหลายๆอย่างก็ไม่ใช่ เออ มันก็อีกเรื่องนึงนะ โอเคฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวเข้ามาดูพิมพ์นี้ต่อครับ ซึ่ง ซึ่งมันจะมีอีกหลายจุดที่ผมทำให้ผมเสียตังค์เนี่ย ซึ่งผมมองแล้วเนี่ย น่าจะไม่เหมือนกับของคนอื่น หรือว่าไม่เหมือนกับพิมพ์แบบนี้แต่ว่ารุ่นอื่นๆนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูต่อนะครับผม ไปนะฮะ ก็ อ่า ตรงนี้ครับ ส่วนเนี่ยที่ผมเห็นนะฮะ ตรงเส้นบังคับพิมพ์ด้านบนเนี่ย ผมเห็นนะ โดย โดยหลายครั้งเนี่ย เส้นเนี้ยไม่เข้าใจว่าทำไมชอบเอียงลงมาด้าน เนี่ย ตกมาทางด้านเนี้ยบ่อย แต่เวลาตัดเนี่ย จะตัดแบบว่าตรงด้านเนี้ยเฉียงลงไปหรือไม่ก็เสมอ แต่ว่าเนี่ยตรงเส้นเนี้ยเรา เราจะเห็นนะครับ ว่าจะเฉียงตกลงมานะครับ เนี่ยจุดเสียตังค์อีกหนึ่งอันนะฮะ ที่ผม ที่ผมโดนนะฮะ ส่วนไอ้ ไอ้เส้นด้านกรอบบังคับพิมพ์ด้านเนี้ย หลังๆมาก็เห็นบ่อยอยู่หลายองค์ที่ว่าเลยตรงประมาณอยู่ประมาณกึ่งกลางของ ของแขนเนี่ย แต่อันนี้ก็ไม่ได้ฟันธงนะ เพราะว่าแม่พิมพ์มีหลายแม่พิมพ์ อันนี้ก็เลยไม่อยากจะไปให้จำกัน แต่ว่าแค่แค่บอกว่าไอ้จุด อ่า ไอ้จุดเสียตังค์ของผมอ่ะ ซึ่งถ้าเป็นพระแบบนี้นะครับ รูปร่างแบบนี้ลักษณะแบบนี้น่ะ มันจะค่อนข้างจะเหมือนกัน ค่อนข้างจะเหมือนกันนะ เออ แล้วก็ แล้วก็อ่าตรงหน้าอกตรงนี้ฮะ จะค่อนข้างที่จะอ่า เนี่ยซอก ซอกแขนด้านเนี้ยจะอยู่สูงกว่าด้านนี้นะครับ แต่กลับกันนะตรงหัวไหล่ด้านเนี้ยจะอยู่สูงกว่าด้านนี้นิดนึงนะครับ มันจะสโลปมานิดนึงฮะ อ่า อันนี้ก็จุดเสียตังค์ของผมหนึ่งจุด นะฮะเห็นไหมฮะตรงเนี้ย จะไอ้ตรงมุมเนี้ยจะดูค่อนข้างจะดูตั้งขึ้นทำไมถึงดูแบบตั้งขึ้น เพราะมันมีสาเหตุอย่างหนึ่งที่ผมเดานะ ก็คือเขาอะเผื่อแกะ เส้นตรงสังคติฮะ สังคติเนี่ยจะค่อนข้างนูนเหมือนหนังเต่า อืมเห็นไหมจะเป็นนูนผ้าขึ้นมาแล้วก็นี่ฮะ อยู่เกินติดกับหัวไหล่ แต่ไม่ใช่แบบว่าถ้ามองจากหัวไหล่แล้วเห็นเป็นสังคตินะครับ แต่จะเกินเข้าไปกับหัวไหล่เห็นไหมฮะ แต่ตรงสังคติตรงเนี้ยจะนูนขึ้นมา ให้เห็นชัด นะองค์ที่ชัดๆผมก็เดาว่าน่าจะเป็นสันแท่งขึ้นมาไหม เนี่ยสังคติเนี่ย แล้วก็ตรงด้านเนี้ย ค่อนข้างจะสโลปลงมาหน่อยหนึ่ง นะฮะ เหมือนกับเวลาคนที่หันข้างครับจะเห็นด้านนี้มากกว่าด้านนี้เนี่ยด้านนี้จะเห็นมากกว่าด้านนี้นะหันเอียงเอียงนิดๆเนี่ยอืม แล้วก็ ไอ้ตรง ไอ้ตรงเส้นซุ้มเนี่ยก็แล้วแต่ครับบางทีหยิบออกผ้ามาจากบล็อกเนี่ยขยื่นนะฮะมันก็แล้วแต่บางทีก็ อันนี้คือไปดูนะครับ องค์ครูเนี่ยหลายองค์เนี่ยเหมือนจะเหมือนแต่ไม่เหมือน นะฮะ อันนี้ก็ไม่มีคือผมก็เดานะ คนแกะแม่พิมพ์น่าจะไม่มีใครแกะแบบทรงแบบนี้ฮะไอ้ตรงซุ้มเนี่ยคงพยายามจะแกะก็แกะให้โค้งๆไปแต่แค่ว่าจังหวะแบบเอออาจจะมีบางช่วงขาดตอนอะไรอย่างเงี้ยนะเออแต่ว่าบางทีเนี่ย กดเข้าแม่พิมพ์เนี่ยตรงนี้ไม่ติด อ่ะดูอย่างนี้ฮะถ้ามองนี้เห็นตรงเนี้ย มันจะดูเล็กกว่าทางด้านตรงนี้ใช่ไหมแต่จริงๆก็ดูตรงนี้สิครับ มันเหมือนกับว่าจริงๆมันมีแม่พิมพ์เต็มนะแต่ว่าเนื้อเข้าไปเนี่ยเข้ามาอยู่แค่บางส่วน เพราะนั้นถ้าลองเติมเนื้อนั่นแหละเพราะนั้นนะลองเติมเนื้อให้ครบเนี่ยจะโค้งสวยๆพอดีถ้าเหมือนกับคล้ายด้านนี้ครับอืม อันนี้ก็เลยบอกว่าอันนี้ไม่ใช่จุดเสียตังค์แต่เนี่ยเป็นจุดที่ว่าเออเอามาเอามาพูดเข้าข้างตัวเองฮะ <laughs> นะครับเรื่องซึ่งซึ่งผมคิดว่าคนที่เล่นพระเนี่ย ส่วนใหญ่ที่หลงทางกันแล้วก็ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยนี่ก็คือเข้าข้างตัวเองสูงอ่าแต่ก็ไม่ผิดนะเพราะว่าอยู่ที่ความชอบเพราะว่า พระสมเด็จเนี่ยไม่มีใครเกิดทัน แล้วพวกคุณรู้ได้ไงครับที่เขาบอกว่าเป็นองค์ครูเนี่ยเป็นองค์ที่สมเด็จโตสร้างจริงๆนอกจากจะมีสิ่งเดียวที่เขาบอกว่าเป็นของท่านผู้นั้นผู้นี้แล้วก็มีราคาซื้อขายกันเป็นอะไรหลายๆล้านเนี่ยซึ่งถ้าเอาตรงนี้มาเป็นจุดจุดวัดเนี่ยผมก็ว่าก็ไม่ก็ไม่รู้ว่าจริงยังไงจริงว่าเออจะน่าเชื่อถือไหมหรือยังไงแต่ถ้าจะขายอ่ะก็ต้องทำตามนั้นก็คือเชื่อตามนั้นนะฮะแต่ถ้าเกิดจะเอาพระดีเก็บเอาไว้บูชาโดยที่ไม่ได้คิดว่าจะอยู่กับเราไปต่อชีวิตหรือว่า อ่าอย่างที่เขาบอกว่าเป็นภาระให้ลูกหลานซึ่งผมก็ไม่คิดว่าเป็นภาระนะลูกหลานไม่อยากได้ก็เอาไปให้พระที่ไหนก็ได้หรือว่าจะไปขายอย่างน้อยก็ได้กลับมา ถ้าทั้งหิ้งนะส่วนใหญ่ที่เขาจะมีเล่นพระกันเนี่ย ทั้งหิ้งเนี่ยผมก็เห็นเห็นเขาขายกันนะแบบเอาแบบพระเก๊เลยอ่ะ ก็สามสี่หมื่นได้อยู่นะเออเพราะนั้นก็บอกว่ามันไม่ใช่เป็นภาระแต่ว่าน่าจะเหมือนกับเป็นสมบัติเก็บไว้ให้ลูกหลาน อย่างว่าบางคนน่ะอาจจะโชคดีก็ได้นะตรงไหนว่าอยู่กับพ่ออยู่กับปู่เนี่ยขายไม่ออกแต่บังเอิญว่าอยู่กับลูกหลานแล้วไปถูกตาของเจ้านายของตัวเองหรือเพื่อนต่างชาติหรืออะไรแล้วเขาขอซื้ออ่ะ เอออาจจะได้ก็ได้นะนี่คืออย่าเพิ่งไปปามาสอย่าเพิ่งไปเลยเขาว่าเฮ้ยอยู่ซื้อไปทำไมวะเดี๋ยวก็อยู่กับกงโอ้ผมว่า ไอ้คนที่เอามาขายพวกเซียนบางทีก็เอามาจากตามบ้านเนี่ยฮะ เออผมบอกให้มันไม่บอกให้ใครก็รู้เพราะอยู่ดีมันก็ไม่สามารถที่ว่าเออ พระสมเด็จจะลอยมาอยู่บนหิ้งได้แล้วก็เฮ้ยมีพระสมเด็จองค์มาลอยมาจากหิ้งแล้วเอาไปขายอย่างเงี้ยมันไม่ใช่มันจะต้อง ไปหลอกซื้อเข้ามานะครับไปหลอกซื้อเข้ามาหรือไม่ก็มีคนเอามาขายเองนะคะถูกๆเหมือนโอ้ยพวกอย่างเงี้ยคือมันเป็นสิ่งที่แบบ ทุกคนต้องเคยรู้เคยสัมผัสฮะมันนอกจากจะเพิ่งเข้าวงการครั้งแรกอาจจะยังไม่รู้เรื่องพวกนี้นะเออแต่ว่าพวกหลอกซื้อถูกขายแพงเนี่ยมันมีมานานนะฮะ ผมผมไม่ค่อยจริงหรอกว่าที่บอกว่าไอ้ไม่ค่อยเชื่อจริงนะว่า เขาขายกันสิบล้านแล้วแบบว่าไปซื้อเขาแปดล้านเก้าล้านอย่างเงี้ยผมว่าแม่ง ลำบากเลยอย่างนี้เป็นผมผมไปขายแปดล้านดีกว่าเพราะว่าไม่ต้องมามารับประกันไม่ต้องมาด้วย ไม่งั้นนะโหประกันมันเจ็ดชั่วโคตรอย่างนี้ลำบากฮะ เลยบอกว่าเออ ถ้าจะเล่นสไตล์ไหนต้องรู้ตัวเองฮะว่าว่าเป็นยังไงแล้วส่วนใหญ่สไตล์ที่เล่นแบบแนวผมเนี่ยก็คือ เหมือนกับคนเมียจะกิน คือเมื่อก่อน <laughs> ต้องบอกก่อนเมื่อก่อนคนที่เล่นอย่างเงี้ยคือคนที่มันจะกินก็คือว่าไม่ได้คิดจะขายใครคือนั่งส่องนั่งดูพระพวกใช่ไหมฮะแต่เดี๋ยวนี้คนที่เข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเพิ่งเข้ามาด้วยอายุแบบมากแล้วนะฮะบางทีบางคนอายุห้าหกสิบถึงจะเข้ามาในวงการพระเครื่องเนี่ย แล้วไม่รู้อิโหน่อีเหน่ฮะผม ก็บางทีก็เสียพระไปบางทีก็คิดว่าพระตัวเองเก๊หมดเลยก็มีนะฮะ นั่นแหละมันจะมีปัญหานะครับผมว่าไม่สบายใจนะที่รู้พระตัวเองเก๊พระอะไรตัวเองไม่ดีนะครับซึ่งต่างสมัยก่อนที่แบบไม่ได้เอาไปให้ใครดูแล้วก็ เอาง่ายครับตายไปก็ยังไม่รู้ตัวฮะยังไม่รู้ว่าพระแท้หรือพระเก๊แต่ว่ามีความสุขในระหว่างที่ตัวเองมีพระครอบครองใช่ไหมฮะอืมแต่เดี๋ยวนี้ โอ้ยลงทุนกันห้าสิบค่ะจะเอาขายกันเป็นห้าร้อยล้านห้าสิบล้าน แล้วก็ไม่รู้ฮะแล้วก็พอ พอโดนเซียนสวดมาก็เสียใจฮะแล้วก็มาบอกว่าไม่มีใครมีของแท้เลยเอ้าไอ้ห่าแล้วมาแล้วมาพานกับคนอื่นทำไมว่าว่าของอื่นเขาไม่แท้มันก็มีอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมฮะเออแปลกดีเหมือนกันนะกับไอ้วงการอย่างเงี้ย เลยบอกว่าเอางี้เอาแบบนี้ฮะ ชอบแบบไหนสะสมแบบนั้นนะผมแต่ก็อย่าเตือนให้ว่ามันไม่ได้เป็นภาระอะไรให้ลูกหลานนะฮะ วันนี้ถ้าไม่พอใจก็เลิกเล่นพระครับผมไปสะสมอย่างอื่นแทนนะครับ พระยังไงก็เก็บเอาไว้ไม่ก็ยกให้บรรดาตามวัดตามวาครับเดี๋ยวเขาจะมองก่อนนะครับว่าเฮ้ยพระองค์นี้ เออจะมีอยู่หลายรูปแบบนะอย่างเวลาไปให้พระเนี่ย ถ้าพระที่เขามีของจริงอ่ะเขาจับพลังไว้แล้วเขาจะบอกว่าเฮ้ยองค์นี้แท้ว่ะเขาก็จะเก็บเอาไว้เอาไว้ให้โยมที่เขาบริจาคพระอะไรนะบริจาค สร้างนู่นสร้างนี่นะหลักหมื่นหลักพันอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นหลักหมื่นนะมอบให้ไป แต่ถ้าพระองค์ไหนไม่มีพลังจับแล้วไม่มีพุทธคุณอะไรเลยหรือว่าดูแล้วก็เก๊แบบว่าใครๆก็รู้ว่าเก๊ เขาก็จะไปบดนะฮะเอาเป็นปูนปลาสเตอร์ทำเป็นอ่าเป็นตัวผสม มวลสารอะไรก็ว่านไปนะครับ เพราะมีใครรู้บ้างครับว่าในพระที่สร้างใหม่ในนั้นเนี่ยมีปูนปลาสเตอร์เท่าไหร่มีปูนขาวเท่าไหร่มีเนื้อกล้วยเท่าไหร่ก็ไม่มีใครรู้นะเอามาโรยๆอย่างเงี้ยก็ไม่มีใครรู้แล้วอย่างนั้นก็ เจตนาดีนะของคนที่มอบให้ทางวัดไปอะว่าเออไปใช้ประโยชน์อะไรได้เป็น เป็นตัวเพิ่มเพิ่มเนื้อหามวลสารให้กับพระเนี่ยให้ได้จำนวนเยอะขึ้นก็ยังดีนะครับผม งั้นไม่มีภาไม่เป็นภาระนะ ว่าอยู่ที่ความชอบวันไหนไม่ชอบก็อย่างที่บอก นะเก็บเฉยๆเอาไว้ลูกหลานอนาคตเผื่อแบบมีคนแบบ เขาเขาชอบมันคือคือต้องไม่เรียกว่าตาถึงนะต้องเรียกว่าเออชอบมากกว่าเออว่าเออเห็นแล้วแบบ เออภาพแบบเนี้ย ดูว่าสบายตาดูแล้วนั่นนับถือ อ่าน่าเคารพบูชานะครับอะไรอย่างเงี้ย โอเคนะครับต่อไปนะครับก็ตรงส่วนจุดเสียตังค์หมายเลขต่อไปนะครับซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับ สังเกตดีๆนะครับผม เนี่ยพระองค์เนี้ย ดูเหมือนกับจะแห้งนะครับแต่จริงๆอ่ะ ก็ดูว่ามีความ อ่าที่ที่ว่าดูแห้งเพราะอะไรเพราะว่า พระองค์นี้เนี่ยผมก็แขวนคออยู่นะก็ก็แขวนคอใช้อยู่นะครับ พอเวลาเหงื่อซึมแล้วแห้งนะก็จะมีคราบขาวอย่างเงี้ยขึ้นเมื่อกี้เดี๋ยวโทษนะ ต้องเอามือมาวางก่อนเพราะว่าสีมันจะเพี้ยนถ้าเกิดไม่เอามือมามามาทาบเนี่ยสีจะเพี้ยนแต่ถ้าเกิดว่าวางบนมือเนี่ยเสียงสีจะคล้ายๆกับของจริงนะครับซึ่งอันเนี้ยผมเห็นบรรดาเซียนพระตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมเขาต้องวางพระไว้บนมือ ผมมาสังเกตอ๋อพี่แท้ว่าวางบนมือเนี่ยสีของพระที่ถ่ายนะครับจะใกล้เคียงกับความจริงนะครับ เห็นไหมฮะที่ขาวนวลๆเนี่ยก็คือเวลาเหงื่อที่ทิ้งเอาไว้แห้งนะครับจะเป็นอย่างเงี้ยขึ้นมาเป็นขาวๆนวลๆนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าองค์ไหนที่ปล่อยไว้ขาวๆนวลๆเนี่ยแล้วไม่ได้ใช้ต่อไป ทิ้งระยะไว้เป็นหลายๆปีเนี่ยตรงนี้จะจับตัวกันเป็นขาวขึ้นเรื่อยๆขาวขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีความรู้สึก มีความหนาทึบขึ้นเรื่อยๆนะฮะตรงจุดที่เป็นขาวๆเห็นไหมฮะที่เป็นเหมือนกับว่าดูเพราะนั้นเขาบอกว่าพระสมเด็จทำไมยิ่งใช้แล้วยิ่งดูสะอาดจริงๆไม่ใช่สะอาดนะครับแต่เขาเอาคำว่าสะอาดเนี่ยกับคำว่าดูแล้วขาวเนี่ยมาเป็นอันเดียวกันนะฮะเพราะฉะนั้นก็คือท่านเห็นไหมฮะพอเอามือออกปุ๊บเนื้อเป็นอีกแบบนึงเลยเนี่ยเนี่ยเอาวางใหม่ เนี่ยสังเกตนะครับ เห็นไหมฮะตรงขาวๆที่ขึ้นมาเนี่ยคราบขึ้นข้างบนเนี่ยนะครับ เห็นไหมโดยเฉพาะตรงเนี้ยไม่ค่อยได้โดนก็จะคราบอ่าขาวตรงนี้ก็จะค่อนข้างที่จะ มีการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่พอได้ใช้ไปถึงกระทั่ง อ่ามันขึ้นจนครบเนี่ยผมว่าก็น่าจะขาวแบบ ขาวสวยเลยนะฮะมีความหนาของตรงส่วนที่เป็นฝ้าขาวๆขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมาพอสมควรนะครับแล้วก็ที่สังเกตอย่างหนึ่งนะครับเนื้อองค์นี้เนี่ย มีความหดระดับหนึ่งนะแต่ไม่ได้หดมาก สาเหตุที่ไม่ได้หดมากนะครับดูนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูความหดนิดๆหน่อยๆนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวพูดเรื่องเกี่ยวกับการหดหดก่อน เห็นไหมฮะมีรอย ปีตามขอบตรงนี้ พอพอให้เป็นจุดสังเกตได้นะครับตามธรรมชาติของสิ่งที่เป็นลักษณะ ปูนปั้นนะฮะ แล้วก็เห็นไหมรอยเหนอะ โอ้ยเลยเลย เดี๋ยวนะฮะนี่ฮะรอยเหนอะเหนอะตามผิวผนังนี่เห็นไหมฮะ เนี่ยอันนี้ไม่ค่อยมีคนไปโดนก็จะมีทิ้งรอยเหนอะเหนอะนี่เอาไว้นะครับ แล้วก็บางทีก็มีรอยพุนๆด้วยเห็นไหมฮะแล้วก็เห็นมวลสารอะไรจุดดำเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ นะครับ จุดดำเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ รอยเหนอะค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็พระสมเด็จองค์นี้เนี่ยถ้ามองดีๆนะ จะมีการผสม ผงเล็กๆเนี่ย ลักษณะค่อนข้างแข็งเนี่ยแข็งหน่อยนึงนะครับผมว่าจะเป็นแบบผงพุทธคุณค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ เนี่ย เห็นไหมฮะทุกอนูจะมีผงแบบลักษณะแบบเนี้ยอยู่เยอะ ซึ่งซึ่งต่างกับบางองค์ที่แบบว่าค่อนข้างที่จะเป็นเนื้อเนื้อผงล้วนๆหรือว่าเนื้อผงเยอะแต่ว่าปูนน้อยนะฮะ แต่อันเนี้ยมีมวลสารอันเนี้ย ถ้าเปรียบเทียบทางด้านก่อสร้างเนี่ยคล้ายๆกับว่าเป็นทรายฮะ ซึ่งตรงทรายเนี่ยจะเป็นตัวที่ยึดโครงของ พระองค์เนี้ยให้แบบ เวลาหดตัวนะครับก็ยังมีสภาพที่ค่อนข้างที่จะตรงอยู่เห็นไหมฮะ เนี่ยเพราะว่าจะมีพวกเม็ดอะไรพวกเนี้ยเป็นตัวแทนเม็ดทรายนะครับเข้าไป มันก็ยึดไม่ให้เวลาที่หดตัวเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีพวกนี้ยึดนะครับเวลาหดตัวเนี่ยจะทรุดนะฮะพระเนี่ย พระเนี่ยจะทรุดจะเหมือนกับว่าทรุดจะ เสียทรงอะไรแบบแล้วแต่มีรอยแตกรอยอะไรเยอะแต่ถ้าเกิดว่ามีผสมนี้เข้าไปปุ๊บนะครับในอัตราส่วนที่เหมาะสมนะครับกับปูนขาว นะครับกับบรรดาอ่าปูนตำเนาะ ต้องเป็นปูนตำด้วยที่เอาไว้ทำสำหรับปูนปั้นเนี่ย นี่ครับก็จะประคองตัวไว้ครับทรงตัวนี้ไว้นี่คือสาเหตุครับว่าทำไม ที่เหมือนกับว่า อ่าคงสภาพทรงพิมพ์ทรงไว้ได้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แต่ก็มองเห็นไหมฮะจะไม่ตรงเห็นไหมฮะจะมีกับยึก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 อะไรหน่อยนึงเพราะว่าอย่างที่บอกพระอายุมากต้องมีการหดตัวครับ มีการขับเอาพวก น้ำน้ำมันออกมานะฮะ แล้วองค์นี้ก็น่าจะเคยมีการล้าง ล้างมาบ้าง มันเออแต่ไม่รู้ว่าจะล้างมากี่ครั้งกี่คนเจ้าของเป็นใครมั่งอันนี้ก็ไม่ทราบนะครับ อ่าแล้วก็ต่อไปนะให้ดูนะครับ ตรงผนังของพระเนี่ย จะมีความลานออกมาเหมือนกับว่าผิวตรงเนี้ย ผิวบางนะฮะ เห็นไหมฮะผิวบาง ที่ปูนที่ขับมาอยู่ข้างหน้าเนี่ยอ่าเนื่องจากโดนไอน้ำโดนไอเหงื่อโดนอะไรทั้งหลายแหล่นะครับ ทำให้ตรงปูนที่ฉาบตรงนี้ครับเริ่มบางลงนะครับจะเห็น กลุ่มก้อนของผง ผงพระสมเด็จเห็นไหมฮะ เนี่ย ตรงจุดเนี้ย แล้วก็เห็นมวลสารผุดขึ้นไม่ได้ผุดต้องเรียกว่าปรากฏยนโฉมออกมานะครับ แล้วก็นี่ฮะอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดเสียตังค์ก็คือรูพุนนะฮะ อันนี้รูพุนก็กะเกณฑ์ไม่ได้ว่าจะมากจะน้อยนะครับอยู่ที่ว่า มวลสารประเภทนั้นหดตัวยังไงอะไรยังไงนะฮะ อ่าดูตรงนี้ฮะตรงนี้นี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทุกคน ที่ว่าบรรดาเซียนเขาเคยบอกนะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะภาพบันเนอร์เบอร์เบอร์เออ นี่ฮะไม่สามารถให้ให้ถ่ายเห็นได้ชัดนะครับ ตรงจุดเนี้ยเม็ดอันนี้นะครับ เม็ดอันเนี้ย อยู่ในนั้นนะฮะ อยู่ในรู ซึ่งรูเนี่ย ปากรูเนี่ยจะแคบ แต่ข้างในเนี่ยจะกว้างกว่าปากรูนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เซียนเคยบอก หรือว่าคนที่เขานิยมสมเด็จเขาจะดูตรงนี้ฮะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าทำปลอมได้เปล่านะ อันนี้ <laughs> ก็แค่แค่พูดให้ฟังว่าเคยมีคนใช้ตรงจุดนี้เป็นตัว เห็นไหมฮะ ตรงปากแคบแต่ว่าตรงข้างในจะค่อนข้างที่จะกว้างกว่า เนี่ยก็จะมีจุดประมาณเนี้ยโผล่ๆขึ้นมาบ้าง เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกัน นี่ฮะ เห็นผงขาวๆไหมฮะ ที่เป็นก้อนๆตรงเนี้ย เรียกว่านี่คือจุดเสียตังค์ของผม <laughs> นะครับ ใจก็อยากจะเห็นอย่างนี้เยอะๆนะ แต่ว่าถ้ามีเยอะองค์ไปก็เช่าไม่ไหวเหมือนกัน เอาแบบ กะว่าเอาไงว่ายังไงแล้วก็มีแค่องค์องค์สององค์เนาะ แบบถ้าเราจะเจออย่างเงี้ย ก็มาบอกให้ทุกคนเผื่อ มีใครไปเจอตามที่ไหนอย่างเงี้ย ก็ไปเช่ามานะครับ ครับถ้าแพงมากก็ก็พิจารณานะครับว่าควรไหม แต่ถ้าไม่แพงก็เช่าไว้ไม่เสียหายครับผม อ่า นี่ครับ แล้วก็ขอบด้านข้างนะครับ ค่อนข้างที่จะสภาพค่อนข้างดี ตรงนี้มีเม็ดน้ำเงิน เอ่อ เม็ดเขียวน้ำเงิน เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอส่องก่อน เหมือนกับสีเขียวน้ำทะเลหรือสีน้ำเงินก็ไม่ทราบประมาณนั้นนะ แล้วก็เห็นไหมฮะ ธรรมชาติด้านขอบของการตัด เห็นไหมฮะ มีรอยแบบ รอยธรรมชาติการ การเกิดริ้วรอยนะครับ ด้านข้างเห็นไหมฮะ เนี่ย แล้วยิ่งเห็นด้านหลังอีก ด้านหลังนี่ดูง่ายครับ เป็นหลังเรียบ นะครับ แต่ว่ามีธรรมชาติที่ปรากฏ เห็นไหมฮะ ธรรมชาติแบบนี้มันไม่สามารถสร้างได้ระยะเวลาอันสั้นนะฮะ เห็นไหมฮะ แล้วก็มีรอยจ้ำๆของน้ำมันตังอิ้วที่ซึมขึ้นมานะครับ เนี่ยจะเห็นไหมฮะ มีมวลสารอะไร อยู่ในเนื้ออยู่ในเนื้อพระ ให้เห็นพอสมควรนะฮะ เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเม็ดดำก้านธูปอะไรพวกที่เขาว่ากันนะ แล้วก็นี่ฮะผงเนี่ยเม็ดผงอันเนี้ย ผมเห็นในเซียนพระเนี่ย มีเม็ดแบบเนี้ยเป้งเลยนะฮะ บางทีติดอยู่ด้านข้างฮะ เขาบอกว่าแท้ แต่ผมเคยเห็นเมื่อก่อนเขาบอกว่าถ้ามีเม็ดขนาดเนี้ย เก๊ครับผมผมก็บอกว่าโอ้ยอย่างนี้ปวดหัวเลยเหมือนกับว่า เออ คือคือเข้าใจครับว่าทุกคนก็อยากจะบอกว่าตัวเองแท้เนาะเออจะได้ขายได้ แต่ก็ไม่ควรจะไปว่าอีกคนหนึ่งว่าเก๊ไหมใช่ไหมเออผมก็บอกว่าเออถ้าเกิดวงการเนี้ยถ้าเกิดว่า เหมือนกับว่าไงเนี่ยอย่าไปทับถมคนอื่นเขาก็อย่าไปติพระคนอื่นเขาแบบถ้าเราไม่ได้รู้จริงนะฮะไม่ก็ไม่ควรทำเพราะว่ามันก็เป็นการที่แบบว่า เราเองก็ไม่มั่นใจใช่ไหมหรือว่าคิดว่าตัวเองไปเห็นพระพุทธจารย์โตสร้างจริงไม่มีใครเห็นนะครับเอาเป็นประมาณว่าเชื่อกันมาเพราะว่ากูขายได้อะเอออันนั้นมันก็มันก็มันก็แล้วแต่ไงแต่ไม่ควรไปว่าคนอื่นเพราะว่าสักวันหนึ่งอ่ะมันจะดูน่าเกลียดไงเพราะว่าเคยไปบอกเขาว่าถ้ามีเม็ดอย่างเงี้ยเม็ดก้อนอย่างเงี้ยไหนวะเนี่ยไปอยู่ที่ตรงไหนแม่งคือเก๊ครับผมเคยเจอว่าผมก็ยังคิดเลยว่าเฮ้ยมันทำไมกูเห็นคนอื่นพระขององค์ครูอื่นเขามีวะ <laughs> เออเนี่ยก็บอกว่ามันทำให้มีความรู้ที่สับสนไงก็เลยบอกว่าแล้วแต่ไอ้พวกอย่างเงี้ยเราไม่สามารถจะไปคาดคะเนกฎเกณฑ์ได้ว่าจะมีมากมีน้อยเท่าไหร่ครับเอาประมาณว่าถ้ามีเนี่ยคนสมัยโบราณเนี่ยบอกว่าโอ้ยอย่างนี้ได้ก้อนใหญ่เลยครับแบบว่าวิเศษนะเอาอย่างงี้ดีกว่าเคยเห็นไหมที่เวลาที่เราไปเช่าพระตามวัดอ่ะเขาจะมีแบบพิเศษฝังหลังพลอยฝังอะไรหลังฝังหลังเป็นพลอยฝังหลังเป็นหยกอะไรอย่างเงี้ยหรือฝังเป็นพระกุโบราณเงี้ยไอ้อย่างนั้นอ่ะพอดันเข้าใจกันแต่พอเวลาพระสมเด็จเนี่ยมีมวลสารอะไรเยอะหน่อยสมมตินะแบบโอ้เก๊เลยอย่าไปมองแต่เวลาอยู่ในมือตัวเองปุ๊บบอกว่าแม่งพิเศษเว้ยแม่งแท้เออก็เลยบอกว่าเฮ้ยโหเล่นอย่างนี้เล่นอย่างนี้มันก็เลยคนเล่นน้อยลงอ่ะเดี๋ยวนี้ผมเห็นคนบ่นกันน่าดูเลยว่าทำไมเดี๋ยวนี้ขายพระกันไม่ค่อยได้แล้วคนทำไมแบบไปไหนกันอย่างเงี้ยไอ้นี่เพราะสาเหตุนี้นะเพราะว่าคนเช่าไปแม่งก็ถูกตีเก๊ครับด่าไว้ก่อนแล้วสุดท้ายฮะไอ้คนที่เอามาบอกว่าเฮ้ยผมมึงอะเก๊นะเว้ยมาดูของกูดีกว่าแท้เป็นไงโอ้โหพอเห็นของมันแท้ปุ๊บนะเป็นลมเลยฮะมันไม่ต่างกันกับองค์ที่เขามีฮะแต่มันก็จะมีเทคนิคการพูดครับแบบพูดโน้มน้าวกันแบบโอ้โหแบบจนกระทั่งถ้าไม่เชื่อก็เกลียดไปเลยฮะผมพูดตรงๆนะอันเนี้ยนี่ก็บอกว่าถ้าเช่าหากันเนี่ยเหมือนเมื่อก่อนก็ดีก็คือนักเลงพระเขาจะไม่ไปติพระใครนะครับเขาก็จะบอกแค่ว่าเออไม่ได้ชอบแบบนี้ไม่ชอบพิมพ์นี้อะไรประมาณนี้ยังดีกว่านะเพราะว่าคนเรามันชอบไม่เหมือนกันใช่ป่ะแต่ว่าถึงขนาดไม่เคยเห็นพระเอ่ยทุกองค์เลยแต่บอกว่าเฮ้ยแม่งเก๊อย่างเงี้ยอันนี้มันก็ไม่ไหวเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับผมผมก็ได้ได้ชี้จุดเสียตังค์ของผมนะฮะซึ่งมันก็อาจจะเหมือนกับของเซียนที่เป็นจุดจ่ายตังค์หรือคนที่เล่นพระกันอย่างเงี้ยฮะแต่ผมที่จุดเสียตังค์แล้วก็คืออาจจะไม่อาจจะไม่ใช่เป็นแบบว่าให้ทุกคนพอพึงพอใจนะครับที่ว่าเฮ้ยถ้าเล่นแบบนี้ได้เป็นล้านอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ว่าที่แน่ที่แน่อ่าที่แน่ๆนะครับมันก็จะมีวิถีสไตล์ความชอบนะครับของผมนะครับซึ่งอยากจะให้ทุกคนได้รับรู้นะครับเพราะว่าอันนี้คือมันเป็นช่อง YouTube ที่ผมประกาศเอาไว้นะครับว่าผมสนใจเรื่องไหนเนี่ยผมก็จะเอามาทำคลิปนะครับแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์กันซึ่งมันอาจจะไม่ประสบการณ์ที่ถูกใจทุกคนหรือว่าทุกคนเห็นด้วยก็ได้นะเข้าใจป่ะอ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับแล้วก็ติดตามกันอย่างเสมอมานะครับแล้วก็ขอขอบคุณอ่าผู้ติดตามท่านใหม่ๆด้วยนะครับผมซึ่ง ก็หวังว่าจะชอบนะครับ เพราะว่าผมจะ นำพระเนี่ยที่ผมที่ผมเช่ามาหรือว่าของสะสมของเล่นเนี่ย หรือว่าของที่ผมสนใจเนี่ยเอามาทำคลิปนะ แล้วก็จะมาพูดกันเป็นกันเองกับเพื่อนๆดูนะ คือไม่ได้คือไม่ใช่วิชาการที่จะไปสามารถไปอ้างอิงอะไรได้ คือค่อนข้างที่เหมือนกับว่าเป็นเพื่อนคุยกันนะครับ อ่า เป็นขนาดนี้มากกว่านะครับ ก็วันนี้ก็คงต้องลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ ผม ก่อนจากกันขอกล่าวคำว่าลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ